ครับสำหรับทีมงานผู้ใหญ่ใจดีท่านนายกสำเนียงวิมาเนนะครับ และก็คุณกิตติกาวิมาเนภรรยาของท่านนะครับเป็นห่วงเป็นใยชาวบ้านนะครับ ได้แจก เจลล้างมือแล้วก็สบู่แล้วก็ของใช้นิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นภาชภาเอ่อภาชนะก็คือเป็นถุงนะครับเป็นถุงอยู่ในถุงนะครับเป็นเจลล้างมือ แล้วก็เป็นสบู่นะครับผู้รับรับมอบ อ่า อ่าแจกสุบ้านทุกสุครัวเรือนเลยครับอ่า แน่นอนอีหลีน้ำใจเพิ่นครับสุดยอดอีหลี เป็นห่วงเป็นใยพี่น้อง ชาวบ้านชาวตำบล ครับ เคาะประตูเคาะบ้านเคาะประตูเคาะบ้านให้เลยโอ้ยแน่นอนทีมงานสุดยอดอีหลี
เคาะทุกประตูบ้าน
เอออันนี้คือเป็นการช่วยเหลือและก็เยียวยานะครับช่วยเหลือและก็เยียวยาช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ เป็นการช่วยเหลือและเยียวยานะครับ
เฮาสิบ่ทิ้งกันพี่น้อง
เราไม่ทิ้งกันสำหรับ
เฮาสิรอดไปนำกัน
อ่าเราสิรอดไปน้ำกันสำหรับ ต้องล้างไม่ล้างมือนะครับมันธรรมดาจะกินเขาก็ต้องล้างน้ำน้ำธรรมดากินอิ่มแล้วก็ต้องล้างเจลล้างอีหยังอีกนะครับ ช่วงนี้มันโควิด อ่าบ้า อีหล่าแน่นอนเว้ย สุดยอดอีหลี แจกทุกครัวเรือน ครับ ทุกครัวเรือน แจก อยู่บ่ล่ะผู้เฒ่าอยู่บ่ล่ะอยู่บ่เอิ้นห้องใส่เพิ่นแหน่แม่ใหญ่เพิ่นเล่าอยู่บ่ อืมยาย ยายอยู่อยู่บ่ อืม อ่ะ อืม อืม นั่นยายเราก็รับบาทนี่ แน่นอนนี่ดี
อ่ายายจักปีละยาย
อืม
แปดสิบหก
แปดสิบหกปี
อ่าแปดสิบหกติยาย
ไม่ยังเลย
เอาให้เว้า
เฮ้ย ให้เบ้าตัวไหม
เอาเว้า
ว่าเห็นหุงไหม
จักปีจักปีก็เจ้า
ตี
แปดสิบหก
อยู่
แปดสิบหก
ป้าตัวแข็งแรงซะเนาะ
ไป แข็งแรงเนาะยายเนาะเอาให้อยู่ดี
เกลเก
จำไหม
ไม่แห้งเด้อยายเด้อ
ลล้างมือเด้ออยู่ในถุงน่ะเกลล้างมือครับสบู่
นี่เจลล้างมือกับสบู่ ได้นี่
ขอบคุณหลาย
จ้า
ครับครับครับ
อะไรเจ้าไปนั่นยังไง
จ้า
ครับ ท่านนายกสำเนียงเพิ่นใจดี สำหรับนายกสำเนียงคอยดูแลเป็นห่วงเป็นใยประชาชนบ่ว่าตำบลหรือว่าหมู่บ้านนะครับ อ่าให้ความช่วยเหลือตลอดเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องมื้อนี้ก็มาแจกสิ่งของเป็นเจลล้างมือแล้วก็ อ่าเป็นสบู่นะครับ อ่าเพื่อ อ่าต่อต้านกับโควิดนะครับให้มันโคช่วงโควิดระบาดหลายเออ อ่ะ
เป็นยังไงโควิดบ้านเฮาขายดีบ่
มอบสิ่งของ ขายของยากครับ
เด้อ
อืมขายของยาก
ช่วงนี้ตลาดก็ปิด
อ่า
อ่า
นี่แหละละเนาะสู้ๆไปน้องกันละเฮา
ครับครับครับ
บ่ติดโควิดเป็นดีที่สุดเนาะ
เอา อ่าขอบคุณครับ
จ้าเอาให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ครับผม
ครับนี่แหละความเป็นห่วงเป็นใย
ไปเฮาก็ไปบ้านหลังอื่นต่อ
นี่แหละความเป็นห่วงเป็นใยของท่านนายกเนาะ
กับทีมงานเพิ่น
และทีมงานของเพิ่น นะครับเป็นความเป็นห่วงเป็นใย
จังออกไปให้เพิ่นน้ำมาแรง
พี่น้องก็ รับมอบนะครับ มอบให้และรับมอบนะครับ โอ้สุดยอด
อยู่ดีมีแห้งเด้อยายเด้
จ้าสมพรปากเลยล่ะเด้
อ จ้า
อ
เฮียนี่ให้ไปนี่เฮียนี่ให้ไป เฮียเฮียนี่ให้เพิ่นก่อนจ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อให้ ร่ำร่ำรวยๆให้อยู่หมันขวนยืนนะจ้าเด้อให้มีโชคมีไส้เด้อ
สิได้ไปทางคุณ
เอาได้ ได้เลย
มึงไปข้องไปทางคุณมันก็สิแปลกแก
อาณาเถียง
เอาข้าวเอาแม่เปียมกัน
ให้แล้วก็แล้วไหมให้แล้วก็แล้วตัว
เอา
ให้เลย
เอานี่อันนี้ของแม่เปียมเด้อ
เอา
เออ
อันนี้สามเฮียนเฮา
ให้แล้ว
อันนี้แม่ติ๋มจ้าเฮียน
ว่าอย่าไปไล่เขาเลย มาอย่าไก่ปั่นมาได้บ่มาเลย บ่เอาให้ผู้เดียว ให้ผู้เดียวท่านละ
ให้สองอันนี้เอาก็บอกเพื่อกำลังใจของเออนี่เราเห็นใจกันเอา
ค่ะ อยากได้สักสามอัน
เหมา
สักสองอันก็ได้บ่
ไปแล้ว
เขาจะไปแจกข้างคุณอีกเลย
เห็นกระเป๋าว่าเป็นนารักเสียสมบัติ
ให้แล้วไหมให้แล้วให้อีกบ่ เอาตารางมือเด้อเอาไว้สัญญาณแขกเขามาซื้อของ เอานี่ ย่ามแขกเขามาซื้อของก็ให้เพื่อนล้างมือเพื่อความสะอาดของเจ้าของและครอบครัว สู้ไปด้วยกันนะคะ
สวัสดีครับนี่ก็คือการ ช่วยเหลือ แจกของตามครัวเรือนนะครับแจกของตามครัวเรือนของท่านนายกสำเนียงนะครับ และคุณกิตติกาวิมาเณย์นะครับภรรยาของท่านวันนี้ก็ได้แจกตามครัวเรือนครับ ใส่รถพ่วงแจกเลยครับของจริงของแท้ครับเป็นห่วงเป็นใยพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นหมู่บ้านหรือว่าเป็นตำบลนะครับ เป็นหมู่บ้านเป็นตำบล ท่านค่อยดูแลห่วงใยครับของจริงครับ แจกของจริงของไส้นะครับของไส้เล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า เป็นหยังเนี่ยแหละครับในถุงนั่นนะมันก็นะ
อันนี้ไหนจ้า
อ่าแม่นหยังมีหยังในถุงนั่นนะ
อันนี้ในถุงนี่มีมีเจลจ้าก็มีสบู่จ้า
บ่นี่แม่นี่แม่ อ๋อ สบู่แล้วก็มีโอ้โอ้ป้าโตอีกหลายมากมายตัวนั้นน่ะ
จ้าเจลล้างมือนี่สบู่จ้า จ้า นี่อันนี้เจลจ้านี่เจลล้างมือจ้า
ป้าเจลล้างมือ เออโทษโทษโทษ
อันนี้สบู่นาขาวค่ะสบู่นาขาว
สุดยอดครับสุดยอดสำหรับท่านนายกค่อยดูแล
จ้า
ห่วงใยประชาชนตำบลของเราไม่ เคยทอดทิ้งนะครับ อ่า อันท้ายไปทั้งนั้นน่ะทั้งไอ้อันอันสิบล้อคันนั้นไหมเอารถสิบล้อแจกเลยนะครับเนี่ย ครับครับ ของ ใส่เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างมือไม่ว่าจะเป็นสบู่เป็นของใส่ต่างๆนะครับเป็นถุงแจกให้สำหรับพี่น้อง ทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือนนะครับในตำบลแต่แม่นเพิ่นดีหลายครับสำหรับท่านนายกสำเนียงนะครับ นะครับ รับมอบ อ่า ไอ้รับรับรับมอบแล้วบ่